ใช่พี่ฮะเท่มาก
โชว์ดิโชว์อะไรอ่ะ
เราเรียงกันก่อนเลยนะครับผมเรียงกันก่อนเลยนะครับผมเชิญดูไว้เลยครับผมดูไว้หกครับดูไว้หก
อะไรนะ
เล่นไหมเราเชียร์อยู่
ดูดู
ไปเลยครับลงไปเลยครับหกคนครับ
เฮ้ยไปดิไปดิไปดิ
หกคนครับหกคน
น้องหนูปอไปเลยลูก
เอางี้ดีกว่าใครอยากเจอกับเขาคู่แรกลงไปเลยครับผม
เราเราเจอ
อยากเจอขวาน
ต่อยไปเนี่ย
หรือมีด
ไอ้ตุ้ยตุ้ย
ต่อยไปเนี่ยไม่เอา
อยากเจอกับดูไว้ก่อนคู่แรกลงเลยครับ
เมื่อกี้ใครพูดอะไรวะอย่าบินปะวะ
เอาเลยนะเอาเลยเว้นนี่
ขวานสนับมีด
ใช่อยากเจอขวานสนับหรือมีดได้หมด
ไม่ลงมาดิ
พี่วุช
เว้นนี่ดูหน่อยเว้ย
กี่คนนะ
ไอเด็กพวกเนี้ยแม่งไม่รู้จักหมัดแสงเหนือแฮนละ
เออ
นี่ครับลงมาเลยหกคนครับหกคน
มีมีหรือเปล่า
ปล่อยกูนะปล่อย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 กูเดวหน้าโอเคป่ะเดวหน้า
เฮ้ยเล่นไม้หรือมีดง่ายเลย
ไอ้มือมึงกับกู
เล่นปะเอ้ยผมเล่นไม้ปะ
อย่าตีกูนะเว้ยกูขอเถอะ
เฮ้ยกูฉีกซ้ายกูฉีกซ้ายมึงฟังมึงฟังแผนไอ้เจียกูฉีกซ้ายมึงไปขวาไงป่ะ
กูไม้กูไม้อะไร
เราเปิด
มีเพนป่ะมีเพนป่ะ
ครับผม
เฮ้ยเอาดิเดี๋ยวเราเอาด้วยเรามาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
สองสอง
เลขอะไรเลขอะไร
สอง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 
บ้า
เมื่อกี้ให้ข้าวหมาอยู่เมื่อกี้นาน
สโนสโนเปิดตัวนี้นะ
ไอสัตว์กูเหลื่อมสองอัน
เรียกอะไรเรียกอะไรไม่ต้องเรียกอะไรไม่เรียกอะไร
เปิดตัวเลยศูนย์สาม
เปิดโต๊ะอะไรอ่ะ
เปิดโต๊ะแทง
ใครจะแทง
เฮ้ยเก็บหัวด้วยนะฝั่งนู้นนะเก็บหัวด้วยนะ
กูโดนขี้กูโดนขี้
แทงดูไว้ด้วย
มาดิ
ตีใคร
มาดิ มาดิ
ไอ้มืดไอ้ควาย
มาดิ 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 มาดิ
เออได้พวกกันเองหมดเลย
มาดิ ไอ้ยา ไอ้ยาเขามีหกเก็บเจ็ดไอ้เหี้ยเผื่อไม่รู้หัวเพื่อนไปดึง
หน่อยค่ะ
เออไอ้เพื่อน
ให้ เอ็น อาร์ เลยค่ะหกหมื่นเขาแทงไปสามหมื่น
ตีพร้อมพี่ เต็มกระบาลกูตีพร้อมพี่
ค่าอะไรค่าอะไร
เขามีหกกูเก็บเจ็ดเนี่ย
เอ็น ดี อาร์ ค่าอะไรครับ
นี่เราขึ้นไปเอา
หนึ่งที่สองไอ้เหี้ยเนี่ยเมื่อกี้
ไม่กันมันอยู่ที่หนูด้วยสามหมื่นใช่ไหม
ใหญ่เก่งที่สุดเลย
เออ
เท่าไหร่นะหกหมื่นใช่ไหม
นะเปิดพนันยังไงดูไว้ก็ได้
นะให้ทำไมเธอเก่งจังเลย
แบนดูไว้แบนดูไว้ไม่รับแทง
อะไร
แก๊งนี้
จ่ายไปแล้วจ่ายไปแล้ว
น้าเรียกอะไร
โทนี่เรียกอะไร
หนึ่งสามศูนย์ครับบอส
รวย
รวยรวยรวย
รวย
เหี้ยไม่ถูกเกมเหรอ
หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปดไอ้สโน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เล่นต่อไว้เล่นต่ออย่า
เปิดหมายมาโดนสอง
แก๊งนี้ก็แทงแก๊งเรา
ล งนี่เดี๋ยวลง
สี่คน
โอ้ลง
โตลงเหรอ
ลงลง
โอเคโอเค เปิดรับแทงนะครับ เปิดรับแทงนะใครจะแทงส่งตัวแทนมาที่ใครใคร
ต้องส่งขึ้นไปดีกว่า
ไม่ไม่ตีแล้วไม่ตีแล้ว
ดู
ไม่เดินไป
รวมตังค์เหรอ
ไม่เล่นหนู
รวมตังค์แทงเหรอ
เจ๊แทงแบ่งกันเอาเปล่าเอาชนะนะ
เอาใครจะเอาใครจะเปิด
เฮ้ยสภาไปดิสภาไปดิ
น้าอยู่ไหนวะ
เอาใครจะลงใครจะลงลงเลยครับผม
ไป ไปไปไป
ใครจะลงลงเลยเอาสภาไปเอาสภาไป
คืออะไรครับคืออะไรครับ
เฮ้ยพวกเรา
พวกเรามีก
คิดว่าจะชนะสภาไหมแต่เขาใช้พีเลยพี่แก๊งเนี่ย
เจอสภาได้ไหม
โอ้ยเฮียแก๊งเติมทูแก๊งเนี้ย
แก๊งเนมทูแก๊งเนมทู
แก๊งนี้แก๊งเติมทู
ครับเลย
ไอ้เมิดไอ้เมิด
ครับนะ
ไอ้เมิด
ว่าเมื่อกี้มันเหมือนฝันเลยขอลองใหม่อีกรอบ
ไอ้เมิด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 ตามนี้นะ
โอเค
ไว้หมื่นหนึ่งครับมา
เริ่มเริ่มยังครับ
เริ่มยังครับ
โอเคโอเค
มาดิมาดิมาดิ
เริ่มยังอ่ะ
ไปยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลยเอาพร้อมแล้วเริ่มเริ่ม
ตีไข่น้องตีไข่น้องตีไข่น้องลงสามยาวเนี่ย
ตาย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 
ทำไมเฮ้ย
ตายตาย
ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดของจริงเพื่อนบอกแล้ว
ตาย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 มาดิเอามาดิ
ก็มาดิก็มาดิอันนี้
ก็มาดิก็มาดิ
ไม่ได้บัตรห้าวห้าวห้าวตีไข่เปล่า
อ่าล้มหมดนะครับผมรอบนี้ถือว่าเสมอ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ไม่น่าใช่แล้วผมว่า
ไม่ใช่
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
นะครับผมคือล้มหมดไม่มีใครยืนอยู่
อ่ะงั้นเอาใหม่เอาใหม่
เลขนี้ครับผมหนึ่งเจ็ดแปดครับผม เอ็น ดี อาร์ over หนึ่งเจ็ดแปด
ไม่น่าเลยไม่ไม่ไม่แต่เรา
โอเคโอเคโอเค
พี่
พี่มีเฉยๆวะผมงงว่ะเออผมงงกับพวกพี่วะ
นี่ไง
เป็น
รู้
ไม่แต่เราแต่แต่เรา
ลงใหม่ลงใหม่ลงใหม่
รอบนี้ผมอัดสุดนะผมอัดสุดนะแค่นั้นแหละไอ้ตรงแสนนึงนั่น
โอ้ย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 เจ้าล้มเจ้าล้มแป๊บนึง
พี่นี่ไม่เล่นไม่เล่นกันเองกันนะ
เฮ้ยไม่เล่นเองนะเว้ย
ปัดแสงเหนือแค่นั้นแหละโชว์
เอาไปนะ
หัวก็ดูดไม้พี่มืดอะบอกแค่เนี้ย
ไม่แต่คือสภาเขามีไม่มีคนหนึ่งหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้แบ่งไหมครับ
อะไรนะครับ
ไม่ไม่มีคนหนึ่งเหรอครับ
อ๋อไม่ครับแต่ตอนนี้เสมอเราต้องเปลี่ยนคู่นะสภาออกมาก่อนเลยครับสภาออกมาก่อนเลยครับ
ไม่แล้วผมออกไหมครับหรือไงออกได้ไหมครับ
คุณคุณต้องการแชมป์ครับ คุณต้องการแชมป์ครับ
อ๋อ อยู่ต่อฉลาด
ไม่ไฟนี้เพื่อ
ฉลาด
ผลกันเหรอ
ฉลาด
ฉลาดจริงจริง
สภาออกมาเลยครับ
ฉลาดจริงบอกให้ช็อตนี้
จบเลย
ไอ้ช็อตเมื่อกี้แดกอิ่มเลยแดกอิ่มเลยช็อตเมื่อกี้
เอายังไงยังไง
ฉลาด
ดูไว้ห้าหมื่นครับ
ดูไว้ห้าหมื่น
สภาว่าไงครับ เดี๋ยวผมล้มมวย เดี๋ยวผมล้มมวยครับ สภาว่าไง
สภาครับ
ดูไว้
เนี่ยฉีดไหม
เฮ้ยแก๊งนี้สนับเยอะแก๊งนี้สนับเยอะ
ได้ได้เวลาหาเงินแล้ว
แก๊งนี้สนับเยอะ
เฮ้ยเชื่อผมเลยครับใครก็ได้ผมฝากแทงผมฝากแทงดูไว้ด้วยดิ
เสมอไม่เอาไม่หรอ
เสมอเหรอ
ดูไว้แสนนึง
เสมอ
ดูไว้ห้าหมื่นถ้าชนะเดี๋ยวแบ่งสองหมื่นเอาเปล่า
เอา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 อันนี้เอาจริงเอา
อ้าวไม่รู้ไม่สนพร้อมเริ่ม
พร้อมเริ่มเลยรู้ผลเงินมาก่อนได้ไหมบ้าเทงคนนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยตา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 ยว่าเพื่อน
เพื่อนต้องรีบเพื่อนไอ้ กูเองมา
กูมาดิเหี้ยเพื่อนกูขี้เพื่อนกูขี้โหดเหี้ยปล่อยกูปล่อยกูตาย
ไอ้เพื่อนปล่อยกูมัน
ปล่อยกู
ปล่อยกู
ตาย
ไอ้ไอ้
ไอ้เนี่ยเฮ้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 ย
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้
โอเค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 
พี่เรียกกันพี่ตายด้วยนะเปิดโดน ไปโดนพิษตายเลยนะพี่
บางทีอ่ะบางทีเริ่มไม่คุ้มแล้วนะ
ดูไว้โคตรสุดเลยครับ
แล้วเนาะ
เราไปแทงดูไว้ไปเราขึ้นไปแทงดูไว้
ครับพี่แต่ทุกคนเลยครับ
ดูไว้แทงเลยครับดูไว้แทงเลยครับ
เธอเธอเธอแทงดูไว้ดิเธอเธอแทงดูไว้
แล้วถ้าใครแทงกูแล้วสองแสนสามแสนฉลาดทีเดียวเลยนะไม่ต้องลงเล่นเลยนะ
แทงแทงล้านหนึ่งอ่ะ
เออใครแทงแกเราล้านหนึ่งไม่ต้องเล่นเลยนะ
อยากรวย
ไม่ต้องเข้าบ่อนแล้วอ่ะไม่ต้องเข้าบ่อนเลยอ่ะ
อ่ะแก้ตัวลงไปเลยแก้ตัวลงไปเลย เอา
ไปเร็วพี่
กูบอกแล้วเพื่อนกู
น้าน้าทุบใหม่น้าทุบใหม่ผมเสียเลือด
ดูไว้ แต่เขาบอกว่าดูไว้เสมอ
ลำหน้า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 
damage ที่แลกกันเจ็บจัด
ได้
เนี่ยคนเราอยู่แล้ว
นะนะ
กูขอเลยแขนขวากูอะกูขอไว้
โอเค
อันไหนเสมอ
แขนขวากูอะกูขอ
ใช่ครับเพราะว่าเรายังไม่บอกว่าจบเลยไงแต่ว่าเขาไม่มีใครยืนอยู่เลยอ่ะ
ใช่ผมพี่ว่าผมพี่เด้งครับผมขอโทษ
พวกผมสนุกไปไหนครับ
ผมจะไม่ทำแล้วครับ
โอ้ยตายห่าแล้วอะไรเนี่ยเริ่ม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พี่มืด
เล่นไงน้อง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 
เล่นมึงไอ้โง่
โอ้ตัวหนึ่ง
ทีเดียวเลย
ไปเลยโอ้ยโอ้ยมันลุกกู
ทีเดียวเลยทีเดียวทีเดียวทีเดียวเพื่อน
ไอ้ตุ้ยเลย
ตาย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 
ตาย
ตาย
แค่อะไรกูเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยพี่พี่กูครับพี่
สารลบมังกร
เอ็น ที อาร์ หรือเปล่า เอ็น ที อาร์ เขาจะลงหรือเปล่า
นี้ต้อง เอ็น ที อาร์ แล้วแหละ
ขอขอขอลง
ครับ เอ็น ที อาร์ ลงครับ เอ็น ที อาร์ ลงครับ
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
ตัวตึง
ขึ้นไปทำไมข้างบน
ตัวตึงหน่อย
สองรอบนะดูไว้ไม่เอา
ก็บอกว่า เอ็น ที อาร์ ไงกูก็เลยขึ้นไปสัตว์
โอ้ยตัวตึง
เฮ้ยขึ้นมา
ทีเดียวก็ได้มั้งพี่ทีเดียวก็ได้มั้ง
โอ้ย
เฮีย เอ็น ที อาร์ เจอแก๊งตึงว่ะเฮียแก๊งหนึ่งแก๊งหนึ่งของประเทศว่ะ
ไหมครับมีอะไร เอ็น ที อาร์ ไหมครับ
หนึ่งสามศูนย์ครับ
เอ็น ที อาร์
ไม่รับแทงแล้วไม่รับ
เฮียแก๊งหนึ่งของประเทศว่ะพี่บูลลี่เฮีย
รับแทง
แก๊งหนึ่งของประเทศว่ะ
เฮียเล่นกันอย่างนี้เล่นไอ้ควายเอ้ยเล่นกันเยอะเลยไอ้เฮีย
ฝากฝากฝาก
อ้าวถือ
เฮ้ยฝากฝากทาง เอ็น ที อาร์ ร้านดิ
ถือได้พร้อมนะครับ
เราก็
มึงไม่มึงไม่มั่นใจในตัวเราเลยเหรอ
ไม่หรอกไม่
เราเราก็โยนเราก็โยนดิ
แทง เอ็น ที อาร์ กูก็เละดิ
ฉลาดฉลาด
เอาเอาเอาเริ่ม
แหวกเข้าไปแจกไอ้สัตว์
นี่ไงขวานมาหนึ่งตีหนึ่ง
นี่เอ้ยมาแทงกูมาแทงกูตาย
ไปไปไปกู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 เคเคเค
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ
ตัวเดียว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 
เบรกที
ตัวตึง
แม่
กูติดอยู่ฝั่งเดิมกูจะตาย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 กูจะโหกูจะโห
กูตาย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 เพื่อน
โอเวอร์ลงเหรอ
โอ้ลงอย่างนี้
ไอ้เหี้ยโอเวอร์นี่ดิ
เออแทงไม่ทัน
พีอาร์รับเงิน
เออ
เดี๋ยวสนาม
ดี
สนาม
นี่นะเมื่อกี้ไม่ได้
กูกำลังตีไม่กูกำลังตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวตึงตัวตึงของประเทศ
แทงแทงอยู่อะแต่มันอันนี้พี่ผม
รับเงินเลยครับรับเงินเลยครับ เอ็น ที อาร์
เล่นเป็นด้วยของเพื่อนไง
ลุกลุกขึ้นมาแม่งเหลือเอ็นยาห้าคนอ่ะ
ฮะ
ไม่
มึงแบบสมรัวตัวเมาไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
เจ๊ครับเจ๊ได้หรือเปล่า
ตารางด้วยผมเขียนไว้แล้ว
แทงไม่ทันพี่
ไม่ทำในตารางไม่เป็นหรอ
เฮ้ยไอ้เล็บ
ไม่เป็น
เปิดรับแทงเลย
เป็นพี่ต้องทำ
แล้วเปิดรับแทงเลย
ได้เลยได้เลย
โอเคโอเค
แทงไม่ทัน
ได้ได้ขอเวลานาทีได้ไหม
เอาไง
ขอไอ้ให้เวลาห้านาทีในการเปิดพนัน
เอ็น ที อาร์ ห้าหมื่นครับ เอ็น ที อาร์ ห้าหมื่น
มาตามมาก่อนสองสี่หนึ่ง
เฮ้ยเฮียเรามี
สองสี่หนึ่งใครจะแทง
เอ็นทีอาร์แสนหนึ่งไปเลยใหญ่
อะไรครับ เอ็น ที อาร์ สองหมื่น
สองสี่หนึ่งสองสี่หนึ่ง
โอนเหรอ
สองสี่หนึ่งครับ
นี่ครับ
โอเค
โอเวอร์โอเวอร์ดีป่ะ
บริเลนสองหมื่น ทีอาร์สองหมื่นมีอีกไหมห้า
กูเอ็น ที อาร์
สี่
กูหยุด
แทงปากเปล่าแล้วได้ตังค์ป่ะครับแทงปากเปล่าแล้วได้ตังค์ไหม
เอ็น ที อาร์ แสนหนึ่งครับ
ทีอาร์แสนหนึ่ง
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
นะว่าไงมี limit ไหม
เฮ้ยมีก็เฮียแล้วเฮ้ยเอาดิ
อ้าว
เอาเท่าไหร่ห้าหมื่นพอไหม
อ๋อห้าหมื่นเหรอ
เอ็น ที อาร์ ห้าหมื่น
เท่าไหร่นะ
สองสี่หนึ่งสองสี่หนึ่ง
เท่าไหร่ครับ
สองสี่หนึ่งสองสี่หนึ่ง
สูงสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่
สูงสุดเท่าไหร่นะห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น เอ็น ที อาร์ ห้าหมื่นครับอ่ะ
สองสี่หนึ่งครับมีตังค์เลยไหมฮะน้าว่าไง
เลขอะไรครับ
แล้วแต่มึง
สองสี่หนึ่งครับโอเคปิดแล้วนะปิดแล้วนะโอเค
เอ็น ที อาร์
โอเคเรียบร้อยนะปิดแล้ว
กำอาวุธไว้ให้แน่นพร้อมแล้วลุย
โอ้ยล้มมวยหน่อย
ยาฮู
โอ้โหล้มมวยหน่อยพูดผิดหรือเปล่า เอ็น ที อาร์ ล้มมวยหน่อยหรือเปล่า
เออเนี่ยล้มมวยไหวป่ะพี่
ก็แทง เอ็น ที อาร์
โอ้ยโอเวอร์ไปแล้วหนึ่ง
ต้องโอเวอร์
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ย
เออเอาดิเฮ้ยเอาดิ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 
เจ้าก่อนรับประทานนะครับ
เต็มแล้ว
โอ้โห
ไอ้นะมีคนอยากลอง
เฮ้ยเหี้ยเกินไปหรือเปล่าวะเหี้ยโอเวอร์แม่งคนมีปากมีเสียงอะไรเมื่อกี้นี่นี่ได้ยินไหม
ขึ้นมากันหน่อย
โอเวอร์ส่งคนขึ้นมารับเงินเลยค่ะ
เปิดประนันนะจ๊ะเปิดประนันนะจ๊ะ
หยอกเล่นนะแฟนคลับแฟนคลับ เอ็น ที อาร์ หยอกเล่นนะผมหยอกเล่นนะผมหยอกเล่นนะ
โอเวอร์ห้าหมื่นนะ
สองสี่หนึ่งครับ
ถ้าถ้าเกิดโอนมันจะเสียภาษีไหมคะ
เสียค่ะ
เสียค่ะ
ออกมาเล่นออกมา
ใหญ่ซาร่าอยากลง
ห้าหมื่นไป
เธอไปกดตังค์ดิ
มีมีเงินไปกดไหมไปกด
เฮ้ยไปกดตังค์ตรงไหนวะ
ตอนนี้ไม่ทันตาหน้ามีนะ
ไปกดดังๆนะ
เล่นโอเวอร์ห้าหมื่นดิเรียกอะไร
กระเป๋าสองสี่หนึ่งครับเอาอะไร
ไม่ไม่ไม่แล้วกดตังค์ตรงไหนอะ
ตอนนี้มาเยอะ
ตังค์ตรงไหนอ่ะ
อะไรนะโอ้ยแรปเลยครับแรปเลยครับ
โอเคโอเค
แรปข้างล่าง
เอ้ยผมโอเวอร์ห้าหมื่นครับ
น่าจะแสนแล้ว
โอ้ยมึงเอามึงคิดว่าไอ้แรปมึงคิดว่า
เขาออกไปกดอ่ะ
ถ้าสมมติ
ครับ
เอาแล้วเขาออกไปกดก็ได้
เดี๋ยว
มันไม่ทันแล้วมั้งอะเธอ
ไม่เขาเก็บกดไว้
เอากดมาเผื่อ
แทงตาหน้าใช่
เท่าไหร่
สองสี่หนึ่งสองสี่หนึ่ง
ห้าหมื่นก็ได้
เลยใช่ไหม
โอเค
ได้
เดียวเวอร์โอเค
แทงแทงครับแทงแทง
อะไรเพื่อน
มีเดี๋ยวนะแป๊บนึงมีอาชา
ไอ้เหี้ยแม่งปากโคตรดี เอ็น ที อาร์ แม่งปากโคตรดีโอเวอร์แม่งปากโคตรดีเออ
แก๊งอะไร
เออ
ใช่จริง
โมเล
อะไรโอเวอร์ห้าหมื่น
เอาโอเวอร์สองหมื่น
แม่งปากดีจัด
โอ้ยพอแล้วจ้า
พอแล้วเออพอแล้ว
เปิดแล้วเปิดสุดที่เปิดแล้วเปิดสุดที่
ใช่ใช่เอาจริงเขาเขา
ลูกค้าคนอื่นเล่นได้
ปล่อยมันปล่อยมันเฮียกูไม่สู้คนใช่กูไม่สู้คนมึงต้องเอานะเว้ย
ให้ไม่มันหน่อยให้ไม่มันหน่อยเพราะเมื่อกี้ผมก็แทงมันเลี้ยงไปไง
แป๊บนึงเอาปากกาแป๊บนึง
เอาแล้วโจทย์
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็น
บอกให้จดยาวเลยจดยาวเลยเป็นสมุด
อะไรครับ
กูเปิดไม้ให้แค่แหละ แล้วมึงแหวกเข้าไปหาพี่
เฮ้ยเฮ้ยเยสวางแผนแล้ว
เดี๋ยวฮารุเปิดไม้ให้แล้วต้องอื่นแบกเข้าไป
เมื่อกี้มีใครนะโทนี่ห้าหมื่น
ไอ้ไอ้เกาไอ้เกาไปบอกด้วยมึงอ่ะ
มี
โมเลนห้าหมื่น เอ็น ที อาร์ เท่าไหร่
ไม่ไม่ใครที่ให้เงินสดเมื่อกี้นะ
เอ็น ที อาร์ ครับ เอ็น ที อาร์
เราเราชื่ออะไรนะ
เกาลัดครับ
เกาลัดเท่าไหร่
ห้าหมื่นครับห้าหมื่น
ไอ้วินเฮียยอมไม่ได้สัตว์กูบอกให้
เช็คเงินก่อน
ดู
มันมันนองอยู่แล้ว
ยอมไม่ได้อยู่แล้ววิน
เฮีย
ร้าน
ยอมไม่
ขอเบอร์อะไรเก็บทุนแป๊บนึง
ได้
ต้องลงอยู่แล้วถ้าลงได้แต่ลงไม่ได้
ดูดูดูไม้พูเขาดีกว่าพี่
เฮียมันเกินไปหรือเปล่าวะ
ใช่เราต้องอั้นนะ
เหมือนมันหยามหน้า
จะอั้นขอเบอร์อะไร
เหมือนมันขาดเสลดใส่หน้ามึงอะ
ถูก
อันนี้อันนี้ทุนรอบแรก
แม่ง feel เดียวกับตอนที่เขาทำกับพวกพี่เลยแต่ผมแม่งไม่
เออไม่มีครับไม่มีครับ feel เดียวกับมันไม่มีครับกูไม่เคยตีกับมัน
จะลง
อาชาสองหมื่นโรดี้ห้าหมื่น
เฮียแม่งเกินไปมันเหมือนตอนที่มึงแบบล้มรอบนะที่ที่ที่ในตู้อะที่มึงโดนลุมกระทืบอะ
เฮ้ย
มึงบอกว่าหัวใจเหรอหัวใจเหรอแล้วไปคุยแล้วมาด่าเนี่ย
โอ้โหมันมันเล่นกันเลยเลยเหรอ
เออ
ใครอะ
ตาตู้
ใครเอ่ย
เขาชื่ออะไร
ชื่อแดกครับกำลังจะลง
อ๋อยังลงยังไม่ลงใช่ไหมมามาพอแล้วนะสองสี่หนึ่งมา
ไอ้แล้วผมมาอ่ะทำไมคนอื่นแทงได้หมด
พอแล้ว
พอแล้ว
ชื่ออะไรนะเราชื่ออะไร
มันสับไม่ทันเลยวิน
แดกครับ
แล้วมีคนแนะนำมาเว้ย
พี่ใหญ่เมื่อกี้ใครชนะเหรอ
ใช่ใช่ต่ออ่ะมันต่อมันรออ่ะ
แปดแล้วจังหวะ
อันนี้เขาเอาอีก
จัดการด้วยนะจัดการด้วยนะ
ไม่รู้
อะไรนะ
ทีมต่อ ศูนย์จุดห้า โอเวอร์ต่อ ศูนย์จุดห้า
จุดห้าเลย
งงไหม
งงอะไรวะพี่พุทธ
แทงห้าหมื่นได้สองหมื่นห้าไงแทงห้าหมื่นได้เดียว
อ๋อคูณ
อ๋ออันนี้อันนี้คืออ๋อว่าแก๊งไอ้แก๊งแชมป์เราให้ศูนย์จุดห้าใช่ไหม
ใช่
ได้เลย
ทีมชิงทีมชิง หนึ่งจุดห้า เหรอใช่ป่ะประมาณนี้ป่ะ
ทีมไม่
ไม่แล้วเราก็ได้เท่าไหร่
ทีมทีมที่ชิงเอาให้เต็มเลยก็ได้นะ
ต่อไปเราลงเลยต่อไป เอ็น ที อาร์ ลงเลย
แต่ว่าแชมป์ ศูนย์จุดห้า
โอเคโอเคเริ่ม
ผมเชียร์โอเวอร์ทั้งใจครับ
กูเป็นนี่มึงจัดให้กูหน่อยเอ้ยแสดง
สวยสวย
สวยอย่าตีลง
สวย ผมผมเชียร์โอเวอร์ครับเมื่อไหร่มึงจะล้มมาโอเวอร์เฮ้ยเชียร์เชียร์โอเวอร์ครับเออสวยสวย
โอ้โห
เมื่อเมื่อไหร่ทีมเราทั้งทีมเหรอมีทีมเราเหรอ
จริงๆเลย
เป็นนี่เป็นนี่
ครับแล้วรับตังค์ครับ
รับตังค์ครับ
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 แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ได้เปิดนะไม่ได้เปิดโต๊ะนะคุณผู้ชม
เออ
เมื่อกี้เราคุยอะไรกันไว้คุยไม่เหมือน
นะปิดโต๊ะเลย
ไอ้มิวไปแทงใครตรงมุมนู้น
โรดี้กระเป๋าสี่สิบสองครับ
อันนี้ ศูนย์จุดห้า นะตามนะบอก
ได้ครับได้ครับ
ก็เป็นเจ็ดหมื่นห้าเจ็ดหมื่นเอ้ย
เจ็ดหมื่นห้าครับใช่ครับ
ต่อเบอร์อะไร
สี่สิบสองครับอะไร
ตังเร็วแบบตังให้พี่บอมรับก็ได้ไม่รู้
ก็
ผมจะเห็นดูไว้กับโอเวอร์ครับ
อาชามีไหมอาชา
มีครับสองสองหนึ่งครับ
พากันโถ
เท่าไหร่วะ
สามหมื่นครับสามหมื่น
ลงไปเอากับแรปนะ
ไม่รู้แล้วแต่ลงเท่าไหร่ก็ได้
โนให้เขาหน่อยลูก
ถ้าเราลงแสนหนึ่งได้เท่าไหร่
เลขอะไรครับ
ศูนย์จุดห้าหรอได้ครึ่งหนึ่งเลยห้าหมื่น
ก็คือ
ห้าหมื่น
แล้วก็
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ใครลงเหรอ
เด็กสามหมื่น
นี่มันต้องไอ้นี่
กระเป๋าห้า
ยาลงบ้าง
กันแชมป์ได้อ่ะ
มันมันไหนแหละ
เด็กไหน
พวกพี่ลงก่อนเปล่าครับพี่พี่พี่ลงก่อนเลย
คนนี้แก๊งสตอมมันจะลงวะพี่
เฮ้ยเฮ้ยยังไง
ตามลงแล้วตามลงแล้ว
เออ
พูดเล่นหน่อยพี่
เฮ้ยเมื่อกี้มันมันมันทีมต่อมันเท่าไหร่นะโทนี่
เหลือหมื่นหนึ่งนะมา
พิเศษไหมล่ะ
แทงโอเวอร์ดิเธอแทงโอเวอร์เธอแทงไปเลยเธอแทงโอเวอร์
มีคู่พิเศษไหมนะ
ครับ
นะ
คุณเรียกอะไรอ่ะ
เลขอะไรคะ
ให้เด็กไปแล้วใช่ไหมลูก
ผมหนึ่งหนึ่งเก้าครับ
เลขอะไรคะ
ก็มีเก่ารัด
ลงไม่เท่าไหร่ครับ
แทงโอเวอร์ห้า
หนึ่งหนึ่งเก้าครับให้ที่ผมเลยให้ที่ผมเลยหนึ่งหนึ่ง
ให้ที่ส่งเลยครับ
หนูมีสองหมื่นห้ามา
อะไรเลขอะไรอ่ะ
เอาแม่แม่มาเอาแม่แม่
มาเลข
อะไรเลขอะไรครับ
เดี๋ยวต้องไปเบิกที่น้าก่อนแป๊บนึง
อะไร
มาเลขอะไรครับ
ขอเคลียร์ก่อน
ศูนย์สาม
ขอหน่อยขอหน่อยจ้าขอหน่อยขอหน่อย
ได้แล้วเพราะปิดโต๊ะดีกว่าไม่ไหววะ
ปิดโต๊ะเถอะนะ
ต้องเอาต้องต้องต้องเปิดบางคู่นะเราเปิดทุกคู่ไม่ได้นะขอ
ขยันทำงานมากขึ้นใช่ไหม
โอเวอร์เอ้ยไม่ใช่อะไรเลขอะไรอ่ะ
สองสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งแป๊บนึงยังไม่เปิดยังไม่เปิด
อ๋อ
นี่เงินทั้งหมดอยู่ที่มึงเหลือแค่นี้
โอเคโอเค
อะไรพี่ไหนวะ
กำอาวุธไว้ให้แน่นกำอาวุธไว้ให้แน่น
นี่ให้
พร้อมแล้วครับไป
หนึ่งหนึ่งเก้าครับหนึ่งหนึ่งเก้า
เปิดเลย
หนึ่งหนึ่งเก้า
ครับผม
โอเค
ครับ
ตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
ครับ
เบรกสวยเบรกสวย
ตึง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 
ตึงตึงตึง
หนึ่งหนึ่ง
มีเรื่องแล้วตึงตึงตึง
ครับ
มาเรียกเลยมา
กระเป๋า
เฮ้ยสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ยเสื้อใหม่เอาไว้
เฮ้ยถูกเพื่อนเพิ่งทำมาใหม่เพิ่งทำมาใหม่ทำมาใหม่
รอบนี้ได้สองหมื่นสี่
ไม่ดูพี่ดูเสื้อ
สองหมื่นสี่โอเคน้าบวกเพิ่มครั้งละเท่าไหร่อ่ะ
ครั้งละสองพันกันแชมป์ได้
โอเค
เอาเชิญเชิญ
ไม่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 เมื่อกี้กูแทง
เหี้ยเอาซะหน่อยเว้ย
เอาเอาหน่อยเว้ยเสื้อขาวหน่อยเว้ย
ไม่เขา
ชนะพอแล้ว
อยากไป
ไม่มีแล้ว
ดูไว้ได้ป่าวพี่
มามาและรับอั้นนะ เดี๋ยวฟังก่อน
ทองแทงพี่ดูไว้แล้วร้านนึงทองแทงเลย
ไม่ไหว
ล้านหนึ่งล้านค่าแล้วทนโซกแล้วอ่ะตอนนี้
เฮ้ยทำไมเราน้อยกว่าคนหนึ่งวะเออพอแล้ว
สองหมื่นแล้วก็
สู้ๆค่ะ
แชมป์จะได้ศูนย์จุดห้านะแต่ว่า
แป๊บนึง
มาท้
กดเลขสาม
หนึ่งในนี่นะ
เลขสามนะ
หนึ่งเต็มโอเคไหม
ไม่ใช่กู
แป๊บนึงแป๊บนึง
เมื่อกี้แม่งกดผิดไอ้เหี้ยแม่งกดไปควักอาวุธลืมไป
มารับตังค่าอะไรวะ
ถ้าชนะค่ะมา
เออใช่ป่ะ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 
เมื่อกี้เราแพ้เหรอ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไม่พูดตรงๆเลย
ชอบหนีมาชอบหนีมาชอบ
สมมติว่ามึงคิด
อยากไหมอะบอล
ไม่สมมติว่ามึงคิด
อยากไหมอะ
เออ
ใช่
ถ้ามึงให้ให้ทุกคนแทงให้ทุกคนแทงโอเวอร์แล้วเราลงมวยรวยด้วย
สองห้าห้า
โอ้จ๋อจ๋อ
อ๋อที่อะไรสับรวยเลย
ภาษาอะไรวะพี่เหลียว
บอกเลยว่าเก่ง
จงใจชิงชงเหรอเหี้ย
นะมีคนโง่ตกลงไป
โอ้เสียงชิบ
ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้วเอาใหม่เอาใหม่ไอ้ข้าอยู่ตรงกลางขยับหน่อยขยับหน่อย
สองสี่หนึ่งให้มายัง
แก่ขยับอยู่เฮ้ยดี
ขยับหน่อยเดี๋ยวน้องถ่ายให้
ตอบทวิตสาว
อันนี้ใครจ้าซาร่า
พี่เจ๊กพี่เจ๊กไปอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่เจ๊กไปอยู่ฝั่งนู้นไอ้ไอ้น้องอยู่ที่เองโอเค
ชีวิตน่าโคตรเทา
อะไรก็ได้ที่กูอะไรก็ได้ที่กูไม่โดนขี้ก่อน
ขอไม่ขี้ขอไม่ขี้พอ
เมื่อกี้โนโตเอาอะไรนะมีไหมจ๊ะโอเค
ปืนยิงดิมึงปืนยิงมึงจบเลย
ยิงก่อนเปล่ายิงสองตัวเปล่า
เออยิงสองตัวพี่บิน
เปล่าไอ้บิน
อ่ะถอดหน้ากากหน่อย
ได้
โอเค
เอ๊ะดูไว้หนึ่งหมื่นใช่ไหมสองสี่หนึ่งค่ะปิดแล้วนะปิดแล้ว
พี่บิลลี่พี่บิลลี่พี่บิลลี่
ให้ไปยัง
พี่ของพี่มันก้มหัว
โอเคไปแล้วโอเค
เดี๋ยวของพี่ไง
เอาดิอย่างงี้เอาผ่านแล้วไม่แต่ไหวแต่ไหวแต่ไหวโอ้โหโอ้โหตัวชี้หลายคนเลย
โอ้โหเฮียกูโดนอนิเมะอ่ะ
อีกแล้ว
ปล่อยกู
ปีสู้
กูออกกินเอง
นะโอ้ยไม่ตึงวะ
เราไม่เล่นไม่อยากเล่นบ้างอะ
ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
เฮ้ย
แม่งเลยดี
ไม่ชนะ
โอ้ใจกูกำลังมาเลยสัตว์เมื่อกี้กำลังขึ้นเลย
รับเองโอ้ไม้ภูเขาเยอะ
อะไรอะไร
หน้าหงายเลยเหรอ
อะไรนะเฮ้ยเอทีอาร์แม่งนี้เอทีอาร์แม่งนี้
ฟังท่อนแรกเลย
เฮ้ยพี่ผม
แย่ของเขาบัฟพี่ด้วยแม่ง